ก็เดี๋ยวสลับกลับไปในมุมของธนาคารบ้างละกันนะเข้าใจว่าธนาคาร ในความเป็นธนาคาร Digital Transformation มานานแล้วแหละนะครับเมื่อกี้ได้คุยนอกรอบกับพี่ทวนทองก็คือ ระบบ digital workflow เรื่องpaperless ทางแบงก์ทางธนาคารได้ใช้มาหลายปีแล้วแหละนะฮะ ก็แต่มุมหนึ่งที่อยากจะให้ เป็นคำถามไปที่ทาง ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะฮะธอส.ว่าทำไมถึงสนใจที่จะเลือก WOLF มาเป็น Digital Transformation Platform อันหนึ่งของธนาคารใช้เยอะด้วยนะฮะผมเรียนให้ทราบว่า ธนาคารอาคารสงเคราะห์ใช้ WOLF Transaction ที่เราจับข้อมูลที่เรา capture ข้อมูลมาเขาใช้ประมาณ 20,000 กว่า request form ต่อเดือนนะฮะ 20,000 กว่าต่อเดือนนะฮะธนาคารที่ธนาคารมีพนักงานประมาณ 5,000 คนนะครับงั้นหนึ่งคนมี 4 รายการต่อเดือน ถือว่าเยอะมากนะฮะถ้าเป็นธุรกิจอื่นนะ1คนก็จะประมาณ 1 ถึง 2 รายการธนาคารอาคารสงเคราะห์ถือว่าเป็นหนึ่งใน เรียกว่า operation ใหญ่ของทาง WOLF นะก็เลย คำถามไปที่พี่ทวนทองนะฮะว่าทำไมถึงสนใจหรือให้ทาง WOLF เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเขาเรียกว่า Digitizer นะฮะ ในธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ
ครับสำหรับ ครับสำหรับ กระบวนการที่ทำไมเราถึงเลือกใช้ WOLF นะทั้งที่มันก็มีซอฟต์แวร์อื่นก็มีทั้งซอฟต์แวร์จากต่างประเทศอะไรก็มีนะฮะ เนื่องจากเราเป็นรัฐวิสาหกิจ นะครับการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเราต้องใช้ทำเกณฑ์ของรัฐ นะการไม่สามารถชอบเจ้าเนี่ยเอาเจ้าเนี่ย ทำไม่ได้ นะดังนั้นมันก็ต้องมี criteria ตั้งแต่ ออก TOR ว่าจริงๆอ่ะ requirement เราคืออะไร นะครับพอออก TOR เสร็จแล้วก็ต้องมา select ว่าบริษัทใดบ้างเนี่ย สามารถดำเนินการตาม TOR เหล่านั้นได้ เสร็จแล้วก็แข่งขันราคา นะ WOLF ก็ผ่านหมดตั้งแต่ TOR ที่เราเขียนขึ้นมาก็สามารถทำได้หมดนะฮะแล้วก็ pricing ก็ถือว่าดีมากนะชนะ win ทั้งเรื่องของ เงื่อนไขว่าทำอะไรได้บ้างแล้วก็ win ทางด้าน pricing ด้วยเราก็เลย select เข้ามา อันนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับก็คือก็เป็นกระบวนการ select ตามปกติ แต่ที่มากไปกว่านั้นก็คือว่าเราก็นึกว่าเดี๋ยวได้ WOLF มาแล้วก็มาใช้ เราได้รับ challenge จากMD ของเราบอกว่าเอาแบบฟอร์มทั้งหมดของแบงค์ที่มีเลย มีกี่แบบฟอร์มก็ เอาทั้งหมดเนี่ยเข้าใช้ภายใน 2 เดือน ทุก BU จะต้องทุกฝ่าย B ก็เรามีหลาย BU แล้ว 1 BU ก็มีอีกหลายฝ่าย นะฮะทุกฝ่ายเนี่ยจะต้องเอาแบบฟอร์มเข้ามาใน 2 เดือน อันนี้ก็เป็น challenge มาก เราในสุดเราก็สามารถทำได้ไม่น่าเชื่อ แบบฟอร์มตั้งเยอะแยะ ปัจจุบันเนี่ยมีแบบฟอร์มถึง 300 แบบฟอร์มที่ใช้อยู่ในระบบ WOLF มีแบบฟอร์มหนึ่งน่าสนใจมากเลย แบบฟอร์มขอใช้ WOLF ฟอร์มขอใช้ WOLF นะก็คือว่ามันมีแบบฟอร์มใหม่อยู่ทุกวันว่าพอมีคนใช้แล้วก็โอเคใช่ไหมพอมีคนใช้โอเคงั้นกระบวนการ
อืม
ขอใช้แบบฟอร์มใหม่เนี่ยอ่ะก็ไปทำกระดาษขออนุมัติว่ามีแบบฟอร์มใหม่นี่นะไปขออนุมัติว่าสมควรใช้แล้ว เราก็เลยบอกงั้นก็ในเมื่อมี WOLF อยู่แล้ว คุณก็ทำเรื่องนี้เข้า WOLF ซะแล้วก็อนุมัติผ่าน WOLF นะก็คือในที่สุดมันก็กระบวนการทั้งหลายก็เลยใช้ WOLF เป็นหลักนะฮะ
ครับ
พอ หลังจาก selection มาแล้วก็ selection ตามกระบวนการ พอใช้แล้วก็รู้สึกว่าโอเคแหละ สิ่งที่เราเลือกมาก็ไม่ผิดนะฮะดีใจที่ คุ้มค่ามากเลยจริงๆอะว่าได้ใช้ WOLF แล้วก็พนักงานส่วนใหญ่ก็รู้สึกว่าโอเค ที่ได้ มันพอใช้ไปเนี่ย มันจะมีคนคิดได้อีกว่า ไอ้นี่ก็ควรจะใช้ ไอ้นู่นก็ควรใช้ มันมาทุกๆวัน อย่างล่าสุดเนี่ยเขาก็มีคอมเมนต์ว่า เอ๊ะ มี report หนึ่งเนี่ย เขาจะต้อง report ผู้บริหารบอกว่าเรารู้ได้ยังไงว่าผู้บริหารเนี่ย เขารับทราบ report ตัวนี้แล้ว เมื่อก่อนก็มีอีเมลมา ผู้บริหารก็ต้องไปคลิกอ่าน
อ๋อ
แล้วก็ถามตกลงอ่านหรือยังเนี่ย รู้ยังผู้บริหาร ไม่แน่ใจก็ต้องไปนั่ง control สิว่าผู้บริหารอ่านหรือยัง รับทราบหรือยัง report สำคัญนะ อย่างนี้ก็เอามาเข้า WOLF สิ
อืม
ก็แทนที่จะใช้อีเมลแล้วมาอ่าน read accept ก็ เข้า WOLF ซะเลย ผู้บริหารต้องกด accept อ่านแล้วรู้เรื่องแล้วนะ report สำคัญนะ พวกนี้มันก็เริ่มมีไอเดียเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จากอีเมลเรื่องสำคัญใช้อีเมลก็เริ่มลดลง มาใช้ใน WOLF แทน ทุกวันเนี่ยอ่านอีเมลน้อยกว่าอ่าน WOLF นะทุกเช้าต้องมาดูก่อนใครขออนุมัติอะไรผ่าน WOLF ไหม เดี๋ยวงานค้าง ทุกเย็นก่อนกลับบ้านต้องอ่านอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมีงานค้างถ้าไม่รีบคลิกไปเดี๋ยวน้องๆก็ต้องรอใช่ไหมทำไมคลิกบางทีเดินต่อไม่ได้ก็ต้องเช้าเย็นต้องมาดูเรื่อยๆนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เลยกลายต้องเป็นเพื่อนกับ WOLF ไปแล้วครับ ขอบคุณ
ขอบพระคุณ ขอบคุณครับ
เอาไหม
ไมค์เราจะเป็นไมค์ดนตรีนิดนึงนะฮะเจ้าหน้าที่ดูให้นิดนึงนะครับก็
ฮัลโหล
คือ ก็เป็นที่น่าสนใจคือนอกจาก
ฮัลโหล
จำนวน transaction ปริมาณ transaction ที่เยอะแล้วจำนวนแบบฟอร์ม300กว่านี่ถือว่าเยอะนะฮะจริงๆแล้วในธอส.นี่เราน่าจะ implement มาประมาณ2ปีกว่าๆเกือบ3ปีนะฮะในซึ่งถ้าคุณดูจากสถิติ300กว่าแบบฟอร์มน่าจะสักประมาณปีละก็100กว่าแบบฟอร์มแสดงว่าจริงๆแล้วเดือนหนึ่ง introduce มาเกือบ10กว่าแบบฟอร์มก็ถือว่าไปได้เร็วนะฮะซึ่ง แอบบอกคุณพี่ทวนทองนิดนึงว่าตอนที่เรา bid งานเนี่ย ทาง จัดซื้อของธอส.โทรมาหาทีมขายของเราบอกว่า พี่หนูเซ็ตราคากลางไม่ถูกเลยค่ะเพราะราคาเราคือเราไม่ได้ขายลดราคาแบบเพื่อต้องการได้โปรเจกต์เราขายตาม standard price ที่ไปที่เรามีเราถูกกว่าอีกเจ้าหนึ่งพอสมควรจนกระทั่ง ผมว่าเพิ่งทราบประเด็นว่า จัดซื้อบอกไม่รู้จะเซ็ตราคากลางยังไงเลยค่ะผมบอกเอางี้แล้วกันคุณก็เอาของเราบวกกับเขาแล้วก็หาร2ไปก่อนแล้วกัน อันนี้แซวเล่นๆนะครับถามพี่ทวนทองเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะว่าในกระบวนการที่300กว่าแบบฟอร์มอะอะไรบ้างที่เป็นยกตัวอย่างที่เป็นกระบวนการอนุมัติเรื่องสำคัญสำคัญที่ทางธนาคารได้นำไปใช้จากแพลตฟอร์ม WOLF ตัวนี้ครับ
ครับในส่วนของกระบวนการสำคัญนะ คือทุก BU อ่ะเราใช้ WOLF หมดนะครับ แล้วก็พอใช้เนี่ยเราก็ใช้ตั้งแต่เรื่อง Simple ไปเลยรายงานให้ทราบ เรื่องขออนุมัติ เรื่องเงินก็ทำหมดนะอย่างเช่น เรามีสาขาประมาณ 200 สาขาทั่วประเทศ สาขาเนี่ยบางทีก็ต้องอนุมัติเรื่องเงิน ผ่านหน่วยงานบัญชี ผ่านหน่วยงานอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะ ใช้ WOLF ในการที่จะอนุมัติเรื่องเงินได้ ก็คือ เราคิดว่า WOLF มี มาตรฐาน security เป็นไปตามมาตรฐาน ดังนั้นถ้าเกิดใครขออะไรมาอนุมัติผ่านใน WOLF มันจะเห็นหมดเลย แล้วก็สามารถ tracking ได้ เราก็เลยใช้ได้ทุกเรื่องสำหรับแบบฟอร์มที่ใช้ภายในครับ
ครับก็ขอบคุณทางคุณทองจริงๆก็สำหรับลูกค้าหลายท่านที่เราได้มีโอกาส นำเสนอตัวผลิตภัณฑ์และใช้ของเราอยู่แล้วบอกคุณใช้เต็มที่เลยและค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้มีเยอะนะฮะจริงๆถ้า เราออกแบบมาให้สามารถทำเองได้ด้วยซ้ำนะฮะลูกค้าส่วนใหญ่ก็หลังจากที่เรา roll out ไปแล้วก็เขาก็จะไปเริ่ม ทำเองนะฮะในการทำแบบฟอร์มต่างๆไอ้หลายร้อยแบบฟอร์มสำหรับ WOLF มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะฮะอย่างทาง Pacific Pipe ตอนนี้ก็ทางทีมก็ได้ทราบว่าก็เริ่ม plan ที่จะขยับอยู่ ที่เขาเริ่ม จำนวนแบบฟอร์มอาจจะยังไม่ได้เยอะมากไม่ใช่ว่าเขาทำไม่เป็นนะฮะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ change management เหมือนกันบางครั้งก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนพฤติกรรมคุณเคยทำงานด้วยกระดาษมาทั้งหมดอยู่ดีคุณไปเปลี่ยนเป็นอิเล็กทรอนิกส์บอกหมดบางทีเดี๋ยวมันก็อาจจะเป็น challenge ในบางกรณีซึ่งเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันในประเด็นนี้ถัดไปนะครับถัดไปก็